ว้าวครั้งนี้มาแล้ว
น้องแพรคะน้องแพรต้องถอยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเขาเล่น
จะวิ่งไล่จับ
แพรคะแพรคะ
ท่อนะตุ๋ยท่อท่อท่อ
จะหมดนะคะรังติ๊ดติ๊ดนี่คือแบตจะหมดนะคะ
ใช่แล้ว
อันนี้เป็นเล่นเล่นกลางคืนเนาะ จะมีไฟแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะ เปลืองแบตเตอรี่หน่อยเพราะว่ามันมีไฟนะคะ
ใช่แล้ว
ไอตัวไฟนี่มันจะดึงแบตเตอรี่ให้หมดเร็ว โอเคค่ะ โอเคไปเลย ลุยไป <laughs> โอเค
มันเหมือนมีอะไรลากพื้น